สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ อุจจะพาทุกคนมาเก็บกระเทียมป่าค่ะทุกคน นี่เห็นไหม นี่มันมีดอกแบบนี้นะคะ นี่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  อุ๋ยก็จะเก็บไป แม่อุ๋ยจะเอาไปผัด แล้วก็ อุ๋ยกะว่าถ้าวันนี้อุ๋ยได้ตับนะคะ จะไปหาซื้อตับ ถ้าอุ๋ยได้ตับอุ๋ยก็จะผัดใส่ตับ เขาบอกว่าเนี่ย ไปกินกับส้มตำก็อร่อย กึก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  โอ้มันก็มีเยอะอยู่เด้ออู้ดูดูดู จึง โอ้นี่กอใหญ่เลยอะ <coughs> นี่กอใหญ่กอใหญ่พี่น้อง นี่ โอ้ดูรากมันเนาะดูสิ ดึงหวดดึงหาด คือแบบดึงละลานเลยนะคะ ไปแค่นี้ก็พอเนาะ เอาไปผัดได้แล้วค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้อุ๋ยจะทำเมนูอะไร